สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel ค่ะกับบรรยากาศเสาร์นี้เก้าองศาพี่น้องจ๋าหนาวกว่าทุกวันเก้าองศาค่ะ ดังไฟฝิงเลยพี่น้องที่ร้านวิ่งว่าวค่ะร้านกาแฟวิ่งว่าวเลยพี่น้องจ๋าแอดบอลกับครอบครัว มาถึงเมื่อคืนนี้พากันนอนเต็นท์นะคะ นอนอยู่ในเต็นท์นะพี่น้อง อันนี้วันนี้สายแล้วด้วยจ้ะแต่ว่าอากาศก็ยังหนาวหนาวกว่าเมื่อวานนี้อีกค่ะ ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆค่ะ หิมะคือบ่ตกคือต่างประเทศเนี่ยเนาะพี่น้อง นะคะ ได้ก่อไฟฝิงอยู่ด้วยพี่น้องจ๋าหนาวค่ะหนาว <laughs> สภาพเต็นท์รถห่อผ้าห่อหยัง หนาวแฮง ก่อไฟฝิงจ้า ที่ลานวิ่งว่าวนี่ล่ะพี่น้อง มีไหมลูกมีน้ำร้อนไหม น่ายังพันอันรถเติมน้ำร้อนอยู่ นู่นพี่น้องจ๋า สองคนอยู่ในร้านกาแฟค่ะไม่รู้จะชงอะไรกินให้กิน ตัวเล็กนี้ไม่อยากกลับบ้านแล้วพี่น้องจ๋าไม่บ่อยากกลับนราธิวาสแล้วค่ะ อยากอยู่อีสานพะนะ ทางภาคใต้มีแค่ฤดูฝน กับฤดูร้อนบ่มีฤดูหนาวพี่น้อง มาเจออากาศหนาว มือแข็งหมดแล้วพะนะ บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง นั่นคือน้องที่เขาอยู่ร้าน น้ำชงที่ภาคใต้ด้วยพี่น้องเป็นร้านใหญ่มากที่อยู่ที่นราธิวาสจ้ะ ดาราคนไหนที่ลงไปภาคใต้ที่ไปอยู่ไปแถวนราธิวาสจะไปที่ร้านนั้นประจำพี่น้องจ๋านั่นละ เขาอยู่ที่ร้านน้ำชงค่ะ เดี๋ยววันนี้จะให้ชงให้กินอยู่พี่น้อง อู้ยบรรยากาศเช้านี้ รถเก๋งมาอยู่ค่ะขับเป็นแต่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์ละแอดบอลเจ้า <laughs> รถเก๋งอัน น้ำมอดเพิ่นเอาของแอดบอลไปจ้ะ อ้าบอล รถเก๋งน้ำมอดต่อพรบให้แล้วเด้อ ออกมาขี่บ่เป็นกันแม่น้ำมอดแล้วขี่อ่ะ พอดีรถเราพังแล้วก็เอารถเก๋งเราไปงาน
อร่อยไหม มันมีทำนะ มันมีทำอร่อยไหม
<laughs> อยู่ร้านกาแฟนี่แหละพี่น้องจ้ามื้อนี้ มาเด้อกินกาแฟฮ้อนน้ำกันจ้า กินชาร้อนจ้าวันนี้ชาร้อนชาร้อนมาจากใต้เด้อพี่น้อง ชาร้อนมาจากใต้เด้อหุ่นน่ะเขาเฮ็ดชาร้อน ชาร้อนชาผลไม้เตี่ย อืม นะคะ มาเด้อผู้ใดอยากกินชาฮ้อนก็มาเด้อ กาแฟร้อนชาร้อนมาเด้อจ้า หนาว นี่ยืนตากแดดด้วยนะพี่น้องจ๋า คันยืนอยู่ในไฟกับ ฮ้อนโพดเนาะ ก่อไฟไว้นู่นนะพี่น้อง นี่ละ บรรยากาศบ้านนอกเขา อากาศบริสุทธิ์ ตอนเช้าเย็นฉ่ำ ตอนกลางคืนยิ่งฉ่ำพี่น้องเอ้ย เมื่อคืน แอดบอลนอนเต็นท์นี้ พูดแต่นอนเต็นท์พุ่นกับ น้องลูกตาล หวานน้อยนะ <laughs> สั่ง สั่งเขาเฮ็ดอัน ให้พี่น้องเพราะว่าเขาอยู่ร้านน้ำเนาะอยากกินร้านอยากกินน้ำชงทางภาคใต้แหมว่ามันสิจั่งใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่ทันไปถ่าย ไอ้ น้องเขาเพราะว่า เขาแต่งตัวบ่เรียบร้อยเนาะจ้ะ <laughs> อ่าศาสนาอิสลามเนาะพี่น้องเขาต้องคลุมหัวคลุมโพกคลุมผมสินะจ๊ะพี่น้อง เขาบ่ทันได้แต่งตัว ก็เลยยังบ่ทันได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะเดี๋ยวช่วงช่วงบ่ายช่วงหยังก่อนเดี๋ยวจะ ให้เขาสอนวิธีชงเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องมาเบิ่งว่า จะอร่อยเท่ากับของอีสานเราไหมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยถ้าเบิ่งกัน อ๋อ อ่าเห็ด เห็ดฟินแลนด์ที่เตยแช่ไว้เมื่อวานเนี่ยจ้ะ แอดบอลเพิ่นมาเตยบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งพี่น้องจ๋า น้องอ่าแอดบอลมาช่วงค่ำเนาะบัดนี้มันก็หนาวเตยก็ก่อไฟแล้วก็เลยแอดบอลก็เลยไปให้แอดบอลผัดให้กินค่ะ พี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บ กินเห็ดนี่หอมหอมเห็ดไหมจ้ะหอมแบบ ขนาดเป็นเห็ดแห้งเลยพี่น้องก็ยังหอม พาพี่น้องย่างเลาะ ยามมื้อเช้า เป็นกลิ่นเป็นกลิ่นเห็ดเห็ดแต่ว่ามันเป็น มันบ่เหมือนกลิ่นเห็ดแบบ มันหอมแหมพี่น้องมันหอมแล้วมันกินแล้วมันเคี้ยวเวลาเรากินเวลาเราเคี้ยวน่ะมันเป็นกรุบกรุบ กรุบกรุบแบบอุ้ยแซ่บพี่น้องจ๋า อร่อยจ้ะเห็ดฟินแลนด์ขอบคุณ ทางฟินแลนด์เด้อพี่น้องที่ส่งเห็ดมาให้ ซิมให้ได้กินเห็ดต่างประเทศก็ได้ อืม ลุงลุงใหญ่แล้วออกมาเล่นน้ำมากินกาแฟฮ้อนน้ำจ้ะ อากาศหนาว พากันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาสิล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิถามลุงใหญ่อยู่ ลุง ลุง
นี่หนูทำ
อันนี้ถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะนี่หนูทำไม่เป็น
สวัสดีค่ะอันนี้ถ่ายได้เขาใส่ผ้าคลุมหัวลงมาแล้ว
เอ่อโกโก้ร้อนกับชาร้อนจากใต้นะเนี่ย ชาเป็นชาสตรอเบอรี่
นี่ ชาจากใต้พี่น้อง
เป็นชาสตรอเบอรี่เลย
จ้ะ เดี๋ยวมาชิมกันว่า
อร่อย
เอาไว้บนโต๊ะฝีมือ ฝีมือชงจากภาคใต้
มานั่งไหนคะ
นี่นี่อ่ะตรงนี้ตรงนี้ ฝีมือชงจากภาคใต้จะเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะมามาชิมกันเรา
อันนี้เป็นชา
นี่
สตรอเบอรี่
อ่าฝีมือชงจากภาคใต้ด้วยพี่น้องเด้อจากร้านดังๆร้านอะไรนะชื่อร้านอะไรนะ
ร้านอาคูค่ะ อยู่นราธิวาส
อาคูนราธิวาส
ใช่ เดี๋ยวลองกิน
นะอันนี้ให้น้าใช่ไหม
ให้น้าทั้งสองแก้ว
ให้น้าสองแก้วใช่ไหมเขามาซิมกันพี่น้องจ๋า สูตรจากร้านดังของนราธิวาสจ้า นี่เดี๋ยวจะได้ถามสูตร
หวานน้อย
หวานน้อยเดี๋ยวถามแล้ว
คนน้า
นั่งได้เลยหนูน้อยเดี๋ยวจะได้ชิมพี่น้องมามามาซิมกันพี่น้องเตะซิมก่อน
โอ้หนู
อุ๊ย เป็นแม่ค้าชงใช่ไหมเนี่ย
ใช่ <laughs>
เป็นคนชงใช่ไหมเป็นมือชงในในร้านใช่ไหม
เป็นได้ทุกอย่างเลยมีหนูอยู่บริการแล้วก็ทำน้ำด้วย
พี่น้องจ๋าท่านใดผ่านไปที่ร้านอาคูดิ ร้านอะไรนะ
ร้านอาคูค่ะ
นาคู
อาคู <laughs> อาค
<laughs> ร้านอาคูไม่ไม่เผื่อมี
ู
เอฟ ซี ทางนราธิวาสดูไง อืมร้านอาคูเด้อพี่น้องเด้อร้านใหญ่นราธิวาสโอ้แซ่บเด้อล่ะพี่น้อง
<laughs> ดาราน้าเน็กอะไรแบบนี้ชอบไปรีวิวอยู่ค่ะ
โอ้ดาราไปชอบไปรีวิวร้าน อ๋อ อร่อยอยู่นะ อันนี้ใส่น้ำหวานไหม
ใส่ช้อนครึ่งหวานน้อย หวานน้อยสำหรับหนู ว่าจะหวานสำหรับน้ำไม่เดี๋ยว
อืม แม่หวานน้อยหวานน้อยใช่ใช่หวานน้อยแบบนี้ อืม พี่น้องจ๋าชาสตรอเบอรี่อร่อยมากพี่น้อง มาจากใต้เลยนี่ค่ะ ชาสตรอเบอรี่มาจากใต้พี่น้องจ๋า
ให้น้องมาจากใต้เลย
หอม หอมเข้ากันแท้กับโกโก้ร้อนไหม เอาเข้ากันได้อ้วนเออ ปกติฉันก็กินโกโก้แล้วก็ธรรมดา เอาเข้ากันพี่น้องจ๋าโกโก้ร้อนกับชา อะไรนะชาสตรอเบอรี่
ชาสตรอเบอรี่
อ่ะค่ะ พี่น้องจ๋านี่สูตรมาจากใต้นราธิวาสเลย อ่ะคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนจ้าพี่น้องจะคอยพบกันคลิปใหม่เนาะขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี น้องอิง เอฟ ซี พ่อคำมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะอยู่ดีสมัยร่ำรวยเงินทองสู้ผู้สู้คนจ้ามาเด้อ โกโก้ร้อนกับชาสตรอเบอรี่ร้อนๆน้ำกันจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า